สวัสดีครับพบกับทางกับหวยฮานอยปกติวันนี้นะครับ วันที่ 1 พฤษภาคมแล้ว วันนี้ต้นเดือนแล้วนะครับ วันนี้ไม่มีหวยรัฐบาลนะครับ หวยรัฐบาลออกพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 2 พฤษภาคมนะวันนี้วันเสาร์ หวยออกวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็มีฮานอย <coughs> เช่นทุกวันนะ ไม่เคยหยุดหย่อนฮานอยนะครับ <coughs> เมื่อวานออก 73631 3ตัวเรามีอะไรนะ603ใช่ไหมเกือบแตกนะเมื่อวานเนี่ย623บ้าง มา จับผิดจับพลาดไปหน่อย วันนี้นะครับเด่นมาคือ89นะครับ89มากับ นะครับ7 0 2 3 8มา87นะครับเอ้ย89 87 80 82นะครับผม83 9มา97ครับ90 92 93 100นะครับผม106ครับ6แล้วเมื่อวานก็ดึง106มันเหมือนจะไหล6บนเนาะ687 689 680 682 683 697ครับ690 692 693นะครับ เน้น87 89นะครับ97ฟ้าร้องอีกแล้ว687นะครับ689 697ครับ สำหรับหวยฮานอยปกติเย็นนี้นะครับมารุ้นกันเนาะว่าเด่นจะมาหรือเปล่า เจาะจะเข้าไหม3ตัวจะแตกเปล่า เราลุ้นกันครับ